พ้นระยะอันตรายแล้ว น้ำฝนมา มาจริง พอว่าเราเก็บก่อนไหม
อ่าเก็บเถอะ เริ่มแดงแล้วเนี่ย
เร็ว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  เฮ้ย ทันอยู่มั้ง มันจะไปคิดอะไรได้ทุกวี่ทุกวันใช่ไหมคอนเทนต์อะนะ จริงๆก็เพื่อตังค์เพื่อรายได้ของช่องเรานะครับ ได้เล่นรอบเย็นอีก ผมยังไม่ได้อาบน้ำเลยตั้งแต่เช้าเนี่ย หมักหมมสุดๆโอเค เล่นว่าวกันก่อน ตอนนี้ดินที่เป็นสนามวิ่งว่าวของผมนี่ก็ เมื่อวานนี้ฝนมันตกเนาะเช้าเช้ามาเนี่ยมันยังมีความ เหนียว เป็นดินเหนียวแต่ว่าเย็นมา หลังจากที่โดนแดดบ้างโดนลมบ้างนะ ผิวดินมีความหมาดแล้วก็ดินมันไม่เกาะรองเท้าแล้วตอนนี้ มันทำให้เราวิ่งว่าวได้ง่ายขึ้นนะ ก็เดี๋ยว เอาอีชมพู ชมพูนี่
ชื่อแซม
ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยเดี๋ยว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 
ชื่อน้องแซมพู
น้องแซมพูอ่าเดี๋ยวต้องตั้งชื่อ
เดี๋ยวเรียกชื่อนี้ไปก่อนเนาะ
โอเคต้องตั้งชื่อ เดี๋ยวเอามาขึ้น ติดไฟ
หนูขอ
ตอนเย็น ตอนค่ำก็ต้องเล่นว่าว ติดไฟ โอเคเดี๋ยวเราไปตั้งกล้องกันก่อนนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมนะครับ คอนเทนต์ของเราก็ไม่มีอะไรมากครับเพราะว่า มันจะไปคิดอะไรได้ทุกวี่ทุกวันใช่ไหมคอนเทนต์อะนะ เราก็เป็นคนเล่นว่าว เราก็แค่เล่นว่าวครับ เล่นว่าวให้ดูให้ชมกัน มีอะไรที่ เราจะแชร์แบ่งปันเป็นความรู้เป็นเทคนิคหรือเป็นปัญหาที่เราเคยเจอนะ เราก็จะเอามาพูดให้ฟังนะครับ ก็อยากให้ดู นะครับเพื่อ จริงๆก็เพื่อตังค์เพื่อรายได้ของช่องเรานะครับ เรามีรายได้เราก็ทำคอนเทนต์เราทำคอนเทนต์ ทุกคนก็มีอะไรให้ดูถูกไหมครับ ถือว่าสนับสนุนกันนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวผมวางกล้องตรงนี้ ถ้าไม่ไหวให้หนูอยู่เฉยๆไม่ต้องปล่อยเชือกไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น
ครับ ให้ล้างไว้
ให้ล้างไว้อย่างเดียว
แต่น่าจะได้อยู่หนู เดี๋ยวแหละเพื่อนผมรู้ละ
ไม่ต้องยืนนะ ถ้าไม่ไหวก็คือให้นั่ง ล้างเชือกอย่างเดียว จับแกนสองแกนไว้แน่นๆแล้วเดี๋ยวพ่อจะมาช่วยโอเค ตามนั้น ไม่ต้องวิ่งเด้อ
ครับ
สามสี่ ดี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 
ไหวบางช่วงพ่อ
นะ
ไหวบางช่วงจะให้ไหวบางช่วงอ่ะ
ระวังหลุดมือ เฮ้ย เอาเรื่อง
มาเดี๋ยวเรื่องแล้วเนี่ยขามันเกือบหัก
ระวังสิ หนูว่า ระวังระวังนะ ถุงมือมันหลวมไง
อืมเชือกไม่ได้ดี เป็นไงบ้าง ตั้งแต่ต้องเตรียมถุงยาง รัดไม่แน่น
โอเค
เป็นไงบ้าง ตอนขึ้นโอ้โหปีกเกือบหักเลยมั้งน่ะ
ไม่หักนะเหนียวอยู่
เป็นไงบ้าง
โอเคดึงหนักอยู่ เดี๋ยวพ่อลองดูกันว่าลม
ลำบนได้ ปล่อยแอกมาดีกว่าเอาแอกแอกแหวก อันนั้นไงไปตกที่อื่นจริง เมฆขยับไปที่อื่น แล้วเดี๋ยวเมฆทางนู้นจะมาหาเรา น่าจะไปตกแถวที่นู้นนะจังหวัดอื่น
เราก็ไม่รู้ว่ามันจะตกทางเราหรือเปล่านะ
ฝั่งเราก็ตกไปแล้วเนาะ คงไม่ตกอีกหรอก หนักปะ ซุปเปอร์วาว
เอาแค่นี้ก่อนเพราะว่า ไม่แน่ว่ามันจะตก
อาจจะระเบิด
ถุงมือพ่อมาหน่อยเดี๋ยวอะไรลุกสองข้างนะ ขวาซ้ายนะไม่ใช่ว่าขวาอย่างเดียวซ้ายอย่างเดียวนะ
โอเค
เรียบร้อยครับ ปล่อยเชือกไม่มากเผื่อว่าจะมีอุบัติเหตุฝนตกอะไรนะครับก็ปล่อยไว้แค่นี้ก่อน เท่านี้ก็สนูน่าจะชัดเจนนะ อ๋อไม่ต้องวิ่งก็ได้ลูกค่อยๆเดินไป ไปดูบรรยากาศดีกว่าครับว่า เมฆที่มันเคลื่อนตัวมาทางผมเนี่ยมันเป็นยังไงนะมันมันคล้ายจะเป็นเมฆฝนนะแต่ว่าถัดไปไกลๆอ่ะมันก็ มันมันมีความสว่างนะครับมันมีความโปร่งถ้าเมฆก้อนนี้เคลื่อนผ่านไปแล้วฝนไม่ตกก็ น่าจะผ่านครับ น่าจะไม่มีฝนตกอะไรในค่ำคืนนี้ ไปดูกัน
ชิวๆวันนี้ มากสบาย เล่นเบา โอ้ย นิ่งจัด
ไว้ใจไม่ค่อยได้นะ
ใช่จริง
เมฆก้อนเนี้ยภาวนากลัว
แต่มันน่าจะเคลื่อนไปนู่นน่ะ
มันเคลื่อนช้าว่ะ เมฆพวกเนี้ย
จริงเหรอ
เออ
จริงเมฆขาวนี่ปี๊ด
เราไม่รู้ว่ามันจะเอาน้ำฝนมาด้วยหรือเปล่า
แต่ทำไมฝนนี่แหละมันก็แช่ตรงนั้น เดี๋ยวเราค่อยดูอาการอีกทีนึง
มันจะไม่ทันไงลูก พอว่าเราเก็บก่อนไหม
อ่าเก็บเถอะ เริ่มแรงแล้วเนี่ย เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ฮะ
เริ่มแล้วเนี่ย
มันเริ่มแรงแล้วใช่ไหม
เริ่มแล้วเนี่ยเริ่มหกตาแล้วเนี่ย เก็บเถอะอันตราย
อันตรายเนาะ
ใช้มือไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
เร็ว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  เฮ้ย
อะไรอะไร
ทันอยู่มั้ง
ทันอยู่ทันอยู่สบาย
เปลี่ยนถ้างั้นหนาปุ๊บหนูเปลี่ยนมุมเลย เปลี่ยนมุมเอาเข้าอีกแง่นึง เร็วเร็วเร็ว เร็ว ดึงดึงไปเลย ดึงไปเลย ไปเลยเดินถอยไปเดินถอยไป ม้วนเร็วม้วนแล้วเดินมาหาพ่อ เร็ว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  เดี๋ยวเก็บกล้องไว้พอเดี๋ยวนะ พอเดินไปก่อน พ้นระยะอันตรายแล้ว น้ำฝนมา มาจริง
พ่อเดี๋ยวไฟพัง
ไม่เป็นไร วันนี้เราไม่ได้ตั้งตัวที่เราจะมาถ่ายคอนเทนต์ในช่วงเย็น ช่วงค่ำๆนี้นะครับ เราเพียงแต่เจอ ลมแล้วเราก็นำว่าวมาขึ้น แล้วมันก็ขึ้นได้ดีแต่ว่า มันมีสถานการณ์เมฆฝน ไล่เรามานะครับเราก็ต้องเก็บ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เราไม่ต้องไปเสี่ยงกับมันนะครับ เอานิดหน่อยก็พอละสนุกพอแล้วครับ ก็อ่ะยูริม้วนไปก็ม้วนไปลูกม้วนไปโอเคก็ สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ก็หวาดเสียวเล็กน้อยนะครับแต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เราก็ประเมินแล้วนะครับว่าอาจจะเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้ ก็ สำหรับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ลักษณะนี้นะครับ